สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ test นะครับ ตัว แปลงไฟนะครับจาก power bank นะครับจ่ายให้กับ เอฟเฟก ก้อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่ผมทำไว้น่าจะมี 2 ปีแล้วน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็พอดีลูกค้าเขาไม่ได้ใช้งานนะครับเขาเก็บไว้แล้วก็พอดีออกมาขาย นะครับ แล้วมันมีปัญหาว่ามันใช้ไปแป๊บเดียวแล้วมันตัด นะครับ ทีนี้ผมก็ลองมานั่งเช็คแล้วนะฮะก็คือโดยตัวเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่มันจะมีปัญหาที่ power bank เองนะครับที่นำมาใช้งานนะครับ ตัวนี้ผม test ละ นะครับ ก็คือมันจะมีระบบที่มันเนี่ยเห็นไหมฮะเวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะจ่ายกระแสออกไป นะครับ เมื่อไหร่ที่ไฟมันดับปุ๊บเนี่ย มันจะมีบางช่องนะครับ ที่มันจะตัดกระแสออกก็คือมันจะไม่จ่ายไฟออก นะครับ แล้วก็มีบางรุ่นที่มันจ่ายไฟออกตลอดเวลานะครับ จ่ายไฟออกตลอดเวลาเลยนะครับ มันก็จะจ่ายมาให้เอฟเฟกได้ตลอด เพราะว่าเอฟเฟกตรงนี้มันเป็น True Bypass นะครับ บางทีมันไม่ได้กินกระแส ในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้งาน เวลาที่เราปิดสวิตช์อะไรเงี้ย มันจะไม่ได้กินกระแส มันก็เลยทำให้ power bank เนี่ย มันมองว่าตอนนี้มันไม่มีกระแสที่ดึงไปใช้ มันก็เลยตัดทำงานนะครับ ระบบมันก็เลยตัดไม่จ่ายไฟนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เสียนะครับ มันใช้ได้ปกติ ก็พอดีเลยที่ผมนั่งเช็คอยู่นะครับ ของตัวเนี้ยนะครับ power bank ผมเนี่ย มันจะมี 2 ช่องนะครับ ช่องหนึ่งเนี่ย จ่ายได้ 3 แอมป์เลยนะครับ 3 แอมป์นะครับ สีส้ม สีเขียวเนี่ยจ่าย 2 แอมป์ปกติ นะครับ ไอช่องสีส้มเนี่ยมันจะตัดไฟ ตัดกระแสออกนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน เวลาที่เราปิดสวิตช์เอฟเฟกนะครับ แต่ตอนตัวสีเขียวเนี่ยมันจะจ่ายให้ตลอด ไฟมันจะจ่ายถูกดึงไปตลอดนะครับ ก็เลย มาเช็คให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่การเลือกใช้ power bank ของลูกค้าเองนะครับ ที่ว่ามันมีปัญหาว่ามันตัดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเสียบช่องที่เป็นที่มันตัดก่อนเนาะ ที่มันตัดก่อนตัวบนนะครับผม ตัวนี้นะฮะเสียบเข้าไปปุ๊บเห็นไหมฮะเอฟเฟกติดทันที นะครับเอฟเฟกติดทันทีนะครับ ตอนนี้ ใช้งานได้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันมีการใช้ LED ตัวนี้นะครับ มีการใช้ไฟที่ระบบวงจรนะครับ ตรงนี้ไฟมันถูกดึงตลอดนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ พอเราปิดเอฟเฟกปุ๊บ เพราะตรงนี้มันเป็น True Bypass นะครับ มันไม่ต้องเสียบไฟนะครับ เสียงมันก็ออกนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะเปิด on effect อีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ effect มันไม่ติดละ มันไม่ติดแล้วนะครับ แต่เมื่อไหร่เรามากดสวิตช์ปุ๊บ เห็นไหมฮะ เอฟเฟกก็กลับมาทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ power bank นะครับ ว่ามันตัดการจ่ายไฟออกให้กับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทีนี้ผมจะลองเข้ามาเสียบที่ช่องข้างล่างบ้างนะครับ ช่องสีเขียวข้างล่างบ้างนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกมันจะจ่ายไฟตลอดนะครับ ไม่ว่าคุณจะ on effect นะครับ หรือ off effect เนี่ย มันก็จะจ่ายไฟให้ตลอดไม่มีการตัดนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้กดสวิตช์เปิดด้วยนะครับ เห็นไหมฮะไฟติด เดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์นะครับ ผม on อีกที นะครับอันนี้ก็จะเช็คให้ดูนะครับว่าตัวนี้ที่แปลงไฟเนี่ยมันไม่ได้เสีย นะครับมันเป็นปัญหาที่ power bank ที่ของคุณลูกค้าเลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เลือกใช้ power bank ที่มันไม่ตัดระบบไฟผมก็บอกไม่ได้นะว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดจะไปหาใช้ก็ตามผมก็ได้นะครับ D-Power ตัวนี้นะครับที่เป็น Quick 3.0 ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็ซื้อมา test ตัวนี้แหละ นะครับให้มันจ่ายกระแสสูงๆพวกจ่ายให้มันติดเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ นะครับลองดูนะครับตรงนี้ไม่มีเสียงจี่ฮัม ถ้าเราไม่ได้ใช้กำลังเกิน power bank จ่ายได้ นะครับแต่ถ้าเกิดไปต่อพ่วงทัก 4-5 ก้อนแล้วมันมีฮัมเนี่ยแสดงว่า power bank มันจ่ายไม่ไหวแล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่ตัดแน่นอนนะครับถ้าเราเกิดถ้าเสียบช่องนี้นะแต่ถ้าเสียบช่องสีส้มเนี่ยมันจะตัดเหมือนที่ test ให้ดูตอนแรกนะครับอันนี้ไม่มีตัดนะครับอันนี้เสียบไว้ตั้งนานแล้วนะ เสียบแล้วผมก็โม้ไปด้วยนะครับลองปิดนะ เปิดอีกที่นะฮะ ลองปิดอีกที่นะครับ ลองเปิดนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเลือกใช้ power bank ที่มันไม่ตัดกระแส เวลาที่เราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ดึงไฟจากตัว power bank นะครับนะยังไงก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็เนี่ยครับพวกเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยใช้ได้แน่นอนนะที่ผมเทสให้แล้วนะครับไอ้พวก e-loop บางรุ่นก็ใช้ไม่ได้นะผมก็ลองแล้วตั้งแต่แรกๆถ้าเกิด ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมขายตัวนี้ใหม่ๆเนี่ยผมจะแจ้งไว้ในคลิปแล้วนะครับว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้นะครับยังไงก็ลองดูนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วไปใช้แล้วมันพังเนี่ยแสดงว่าใช้เอฟเฟกต์เยอะเกินไปนะครับบางทีมันดึงกระแส มากเกินไปนะครับมันทำให้ตัวนี้ IC ตัวนี้มันพังได้นะครับมันสะดวกแต่ก็ต้องใช้ให้มัน ถูกต้องตาม ความสามารถของมันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะลองดูครับผมถ้ามีปัญหานี้ก็ลองเลือกใช้ power bank ที่มันไม่ตัดไฟนะครับโอเคยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆที่รับชมด้วยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ